สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบหรือเฟซบุ๊กเนาะพ่อข้าพเจ้าอีกแล้วเนาะเทลงสตูดิโอเนาะหลังจากที่ผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็จะเห็นเนาะว่าขายไปแล้วเนาะคันนั้นเนาะจะโฟต์ลงอยู่ว่าขายไปแล้วแต่ว่าคันนี้เป็นคันใหม่เลยพี่น้องเพราะว่าซื้อมาใหม่คืออะไรคันเทียบคล้ายไปคันก่อนทำบริคายอะไรแตงเนาะก็คือจะถอดออกถอดเลาะถอดสุดกันปิตัวนี้เนาะสุด คือพาถอดเบิดตัวนี้คันใหม่เลยพี่น้องคันนี้จกักลอยซิปเนาะเพราะว่าคันก่อนขายไปแมันจักซิปแหงเนาะตัวน่ะอทีเอาเข่ามาใหม่ก็คืออธีลอยซิปเนาะเป็นภาษาเฮาก็จักซีเบทแหงเนาะตัวนี้เนะาะโค้งพยายามพัดบวกคือเก่าเนาะตอนทับสมาชิกใหม่เนาะตัวนี้เอาเข่ามาใหม่แล้วตัวนี้ปล่อยไปตัวน่ะเพราะว่าน้องเพา่ผมอยาก ใช่เนาะก็เลยจําเป็นขายเนาะตัวนี้เาขามาใหม่เรื่อผู้ใดที่อยากได้ก็ขายกันเนาะแต่ว่าจะบริขายสุดแต่งเนาะตัวนี้ราคาอยู่เจ็ดหมื่นเนาะที่ซื้อเข้ามาก็่าหกหมื่นปลายๆแหละราคาเจ็ดหมื่นก็คือได้ติเล็กติเล็กแล้วก็ขาดไทยเนาะอุปกรณ์จะมารีวิวให้เบิ่งเนาะคือว่ารถุดกันยัง่เนาะยังใหม่ ยังเดิมๆเลยแหละขายไปขั้นไหนก็เสียดายอยู่นะแต่ก็ได้ขั้นใหม่เข้ามากับดีใจอยู่ที่แบบได้ตัวใหม่เข้ามางามๆแน่นะตัวแห้งๆก็เก่าๆตัวนี้แ,นะนแรนบริหารสบายเลยตัวนั้นมันแรนบริหามันแก่คนแหนมปวดได้เนาะแก่เครื่องอะไรมันจะมันจะหนักจะเข้มาณนี่ยนะ ว่าผู้ใดที่สนใจอยากได้รถหรือว่าอยากสัง่งรถไทยมาแต่ไทยเนาะอยากได้ของไทยแท้ก็คือสามารถสั่งได้เลยเนาะเอาสามารถสั่งมาให้ได้เนาะโอเคเราจะมารีวิวประมาณนี้เนาะเพราะว่าได้คันใหม่เข้ามาเลยก็เลยถ่ายให้ผู้ติดตามสองเฮาได้เบิ่งกันเนาะโอเคจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะไปแล้ว